โรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัยกำลังจะเปิดแคมปัสที่จังหวัดมหาสารคาม พื้นที่นี้มีชื่อว่านามูลมังตายาย ขอแนะนำตัวพ่อไทยแม่ออน อดีตผู้ปกครองนักเรียนปูทะเล
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะมาซอยกันสร้าง
ทั้งสองมีความคิดที่จะเปิดโรงเรียนปูทะเลที่นี่
ถ้าเห็นด้วยแล้วจะเอาอะไรมาร่วม เห็นด้วยค่ะ
เรามาถามความเห็นกันดีกว่าว่าเห็นด้วยไหม
ด้วยตัวผมด้วยครับผมอาจจะได้มีที่เรียนรู้ใหม่ความรู้ใหม่
มีลูกอยากให้มาเรียนแต่ไม่รู้ว่าลูกจะมาเรียนหรือเปล่าครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับที่จะเปิด
ขอแนะนำตัวอีกคนพี่ออมสินอดีตนักเรียนปูทะเล
ชื่อออมสินครับเป็นลูกพ่อไทแม่ออนครับ เห็นนำกับการเปิดโรงเรียน แล้วก็สิ่งที่ผมสิเอามาช่วยได้ก็คือ ความรู้ประสบการณ์แล้วก็แรงที่เอามาช่วยได้ครับ
อยากเห็นมันเป็นโรงเรียนตั้งแต่3 ปีขึ้นหลัง
แล้วก็เจ้าของที่ดินแห่งนี้ แม่ใหญ่หม่อมยายของออมสิน สนับสนุนการศึกษาเต็มที่เพื่อลูกหลานเพื่อคนในชุมชน
แค่นี้ยายอยากเห็น
เราไปดูกันว่าที่ดินนามุนมังตายายแห่งนี้จะเหมาะสมกับการเป็นโรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัยหรือไม่
สวัสดีครับ
เมื่อเรามั่นใจกันแล้วว่าสามารถสร้างเป็นโรงเรียนได้ก็นำเสนออาจารย์ยักษ์ผู้ก่อตั้งโรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัย
คือเท่าที่ไปดูแล้วมองเห็นน่าจะมีทั้งหมดกี่ห้องเรียนห้องเรียนอะไรบ้าง คือจะเปิดห้องเรียนในกี่ห้องเรียน
ใช่ มีจมูกไหมปิงมีจมูกไหม
เฮ้ย เสร็จยังไงวาดคนนี้ด้วย อ๋อโอเคโอเคครับรอครับ
แต่พี่ปิงใส่กางเกง โอ้ยอยากได้คนหน้ายาว
โอ้โหดูมีความสุขมาก
เออแล้วดูเขาเปิด9ห้องเรียนนี่หนูจะเรียนกับเขาทุกห้องเลยใช่ไหม สนุกเนาะ
ต่อไปเราก็วางแผนหลักสูตรแล้วก็การบริหารของโรงเรียน แล้วก็มานำเสนอครับ
มีผอกับผู้ช่วย เออลงไปเป็น
เช้าวันใหม่วันนี้เราเปิดตลาดคุณปู่กัน ตลาดคุณปู่เป็นองค์ความรู้ของสถาบันอาสมศิลป์ซึ่งแม่ออนเรียนจบปริญญาตรีที่นั่นมาก็เลยจะเอามาใช้กับชุมชนนี้ก็จะให้เป็นอีกหนึ่งห้องเรียนของที่นี่ไปด้วย
1 2 3สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดครู เราเอาของดีจากแต่ละที่เอาอะไรมาแบ่งเรา ค่ะ
ข้าวครับข้าวเม่าละ20 บาทให้ชิมได้นะครับ
ตำไหมจ๊ะ
เอ้ยน่าสนใจจังวัยรุ่นทำอะไรกันน่ะ อ๋อ มันคือธนูว่าวเสียงเพราะมากเลยนะ นี่เราได้คุณตามาสอนครับ การทำแบบนี้คือการทดสอบเสียงก่อนที่จะเอาไปติดว่าวจริงครับ อย่ากันนั้นเลยขอลองหน่อยได้ไหม ยังไงครับคุณครู อ๋ออย่างนี้เหรอ
นั่นไงว่าแล้วปล่อยเชือกยาวปล่อยเชือกยาวปล่อยเชือกยาว
เรามาดูรุ่นพี่ปูทะเลกันบ้างครับท่า
หยุดถ้าจบจบจบถ้าจบ เออโอ้ย อย่างเท่โหยอมเลยอ่ะผมยอมคุณจริงๆ
อ้าวติดใจแล้วน่ะเล่นไม่หยุดเลย
โอ้ย มันตัดต้นไม้เข้าไปหมดแล้ว
มาบอกให้ฟังว่าแนวทางของโรงเรียนที่สิมาเปิดบ้านเฮาเนี่ยเป็นหยัง
แล้วเราก็ได้ชื่อกันแล้วครับ ปูทะเลมหาวิชาลัยดินเค็ม ที่นี่เป็นแผ่นดินอีสานทุ่งกุลาร้องไห้ มีปัญหาดินเค็มสูง ตามสโลแกนของโรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัยนั้นก็คือที่ใดมีปัญหาที่นั่นคือห้องเรียนของเรา ปูทะเลมหาวิชาลัยดินเค็มจะเป็นอย่างไรนั้นต้องคอยติดตามกันต่อไปละครับ สวัสดี